สี่เรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้ เกี่ยวกับยาลดไขมันในเส้นเลือด เรื่องต้องรู้ สี่เรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้ เกี่ยวกับยาลดไขมัน ยาลดไขมัน เรื่องควรรู้ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้นำเสนอสุขภาพ เรื่องน่ารู้สำหรับทุกท่าน ให้มีสุขภาพที่ดีกันนะคะ เป็นความรู้ที่ดีที่ทุกท่านควรรู้นำมาฝากกันค่ะ เพื่อนำไปดูแลตัวท่านเอง และดูแลคนที่ท่านรักด้วยค่ะ แนะนำสี่เรื่องที่ทุกท่านอาจยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับยาลดไขมันในเส้นเลือดค่ะ ซึ่งบางท่านกำลังรับประทานอยู่ หรือคุณพ่อคุณแม่กำลังรับประทาน เพื่อนำไปดูแล หรือบอกต่อด้วยนะคะ เป็นเรื่องน่าสนใจและจำเป็นสำหรับหลายๆคนมากค่ะ และหลายท่านควรทราบค่ะ ยาลดไขมันในเส้นเลือด ยาลดไขมัน ในปัจจุบันพบว่า คนเป็นไขมันในเลือดสูงเพิ่มมากขึ้น ซึ่งวิธีการรักษานอกจากควบคุมอาหารออกกำลังกายแล้ว การรับประทานยาลดไขมัน ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่จะช่วยลดระดับไขมันในเลือดลงมาให้อยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ซึ่งมีหลายคนกังวลและมีคำถามมากว่า การรับประทานยาลดไขมันจะส่งผลต่อร่างกายอย่างไร ทำให้ไตเสื่อม ไตวายหรือเปล่า จะหยุดยาได้ไหม และถ้ามีผลข้างเคียง จะแก้ไขอย่างไร ดังนั้นวันนี้คลิปวิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ วันนี้นำเสนอสี่ข้อนี้เป็นเรื่องยาลดไขมันในเส้นเลือด เป็นประโยชน์มากกับทุกท่าน มีดังนี้ค่ะ หากท่านเห็นว่าคลิปวิดีโอเรื่องนี้มีประโยชน์ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ยาลดไขมัน เรื่องควรรู้ ข้อหนึ่ง ยาลดไขมันไม่ได้ทำให้ไตเสื่อม เพราะหลายคนที่รับประทานยาลดไขมัน เป็นประจำต่อเนื่องยาวนาน เป็นกังวลกับผลข้างเคียงเหล่านี้ค่ะ โดยยาลดไขมันในเส้นเลือดนี้ เป็นยากลุ่มสแตนติน ซึ่งการรับประทานติดต่อกันนานๆ สองปี สามปีไปเรื่อยๆ กลัวว่าจะทำให้ไตเสื่อม ไตวายหรือไม่ ซึ่งการศึกษาวิจัยพบว่า ยาลดไขมันไม่ทำให้ไตเสื่อมค่ะ เพราะว่ายาสแตนตินขับออกไปทางไตเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฉะนั้นจึงรับประทานยาลดไขมันตามที่คุณหมอสั่งได้เลยค่ะ ไม่ต้องกังวล ในเรื่องไตเสื่อมไตวายนี้อีกต่อไปค่ะ แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราไม่รับประทานยาลดไขมันนานๆ แต่ปล่อยให้ร่างกายของเรามีไขมันหรือมีคอเลสเตอรอลในเลือดของเราสูงมาก เป็นเวลานานๆ ก็จะส่งผลทำให้ไตเสื่อมไตวายได้เร็วกว่าคนปกติซะอีกด้วยค่ะ ดังนั้นแนะนำนะคะ ไม่ต้องกังวล จึงให้รับประทานยาลดไขมันนี้ ตามคุณหมอสั่งมาได้เลยค่ะ ต่อไปข้อสอง ยาลดไขมันช่วยป้องกันโรคหัวใจได้ เรื่องนี้ไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะคะ หลายคนไม่ทราบ คิดว่ายาลดไขมันมีสรรพคุณเพียงแค่ ลดไขมันในเลือดเพียงอย่างเดียว แต่จากข้อมูลการศึกษาพบว่า ยาลดไขมันในเลือดมีสรรพคุณหลายอย่างคือ นอกจากลดไขมันตัวเลวในเส้นเลือดได้แล้ว ยังช่วยเพิ่มไขมันตัวดีในเส้นเลือดให้เราได้อีกด้วยค่ะ นั่นคือ เอช ดี แอล ค่ะ และยาลดไขมันในเส้นเลือด ยังมีฤทธิ์ในการช่วยลดการอักเสบของเส้นเลือด ช่วยลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือด จึงช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดได้ดีมากๆเลยอีกด้วยค่ะ ดังนั้นเป็นเหตุผลที่หลายคนสงสัยว่า ทำไมตัวเองไขมันในเลือดของเราไม่สูงเลย แต่ทำไมคุณหมอ ถึงจ่ายยาลดไขมันมาให้ ซึ่งบางคนที่มีโรคประจำตัวเยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคความดัน โรคไขมัน โรคไต หรือโรคตับต่างๆ ซึ่งมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคหัวใจ ในอนาคตได้ ดังนั้นการรับประทานยาลดไขมันในเส้นเลือด ซึ่งก็เป็นการป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปข้อสาม ข้อสาม ยาลดไขมันทำให้มีอาการปวดกล้ามเนื้อได้ค่ะ ข้อนี้บางคนทราบแล้วนะคะว่า ผลข้างเคียงของการรับประทานยาลดไขมันในกลุ่มสแตนตินนี้มีโอกาสทำให้ปวดกล้ามเนื้อได้ค่ะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ อาจเป็นบางคนเท่านั้น ที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องอันตรายใดๆค่ะ เพราะไม่ใช่ว่ารับประทานยาไปแล้วจะปวดกล้ามเนื้อตลอด คือสามารถหยุดยาแล้ว อาการปวดก็จะหายไปค่ะ และขอบอกทุกท่านว่าในปัจจุบันมียาลดไขมันในกลุ่มสแตนตินหลายตัวมากๆ ฉะนั้นถ้า เรารับประทานไปแล้วมีอาการปวดกล้ามเนื้อ ก็ให้รีบกลับไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอก็อาจจะพิจารณา ลดปริมาณยาลดลงหรือว่า เปลี่ยนชนิดยาเป็นตัวอื่น ซึ่งมีหลายชนิดมากๆเลยค่ะ เป็นยาในกลุ่มลดไขมันค่ะ ดังนั้นเมื่อเปลี่ยนยาอาการปวดกล้ามเนื้อก็จะหายไปได้เองค่ะ และเพราะฉะนั้น ไม่หยุดยาเองนะคะ ถ้ามีอาการข้างเคียงคือเช่น ถ้าปวดกล้ามเนื้อก็ไปหาคุณหมอ บอกคุณหมอ พิจารณาเปลี่ยนยาปรับยาได้ค่ะ ต่อไปข้อสี่ ข้อสี่ ยาลดไขมันสามารถหยุดยาลดไขมันได้ค่ะ ซึ่งข้อนี้หลายคนกังวลค่ะ เวลาคุณหมอจ่ายยาลดไขมันมาให้กิน ก็ไม่กล้ากิน เพราะว่ากลัวว่าเวลาเริ่มยาไปแล้ว จะต้องรับประทานยาไปตลอดชีวิต เป็นความเข้าใจที่ผิดค่ะ เพราะเราสามารถที่จะหยุดยาลดไขมันได้ค่ะ โดยเมื่อรับประทานยาลดไขมัน ร่วมกับการควบคุมอาหารและออกกำลังกายทำให้ไขมันในเลือดของเรา ลดลงลดลงเรื่อยๆ พอไปติดตามอาการกับคุณหมอ คุณหมอก็จะค่อยๆลดยา ยาลดไขมันลงไปเรื่อยๆอยู่แล้ว เช่นอาจเหลือ หนึ่งเม็ด หรือครึ่งเม็ด ต่อการรับประทานหนึ่งวัน ประมาณนั้นค่ะ และก็สามารถที่จะหยุดยาได้ เป็นลำดับลำดับต่อไปได้ค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าเมื่อคุณหมอให้หยุดยาแล้วต้องติดตามอาการ หรือติดตามผลเลือดกับคุณหมอต่อไปอีกทุกสามเดือนหรือหกเดือนเพื่อเจาะเลือดตรวจดูผลเลือดทุกระยะระยะนะคะ ดูซ้ำระดับไขมันในเลือดว่าเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเจาะดูผลเลือดแล้ว พบว่าไขมันในเลือดของเราไม่สูงก็หยุดยาต่อไปได้ แต่ทางตรงกันข้าม เมื่อเจาะดูผลเลือดแล้ว ผลเลือดพบว่า ระดับไขมันในเลือดของเราพุ่งสูงมากขึ้น พุ่งสูงขึ้นมาอีก ก็คงต้องรับประทานยาลดไขมันต่อไปอีกค่ะ แต่สำหรับผู้ที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือด และผู้ที่เป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ ซึ่งทั้งสองกลุ่มโรคนี้จะไม่สามารถหยุดยาลดไขมันได้ค่ะ เพราะอย่างที่กล่าวไปแล้วว่า ยาลดไขมันไม่มีฤทธิ์ในการลดไขมันเพียงแค่อย่างเดียว แต่ยาลดไขมันยังช่วยป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำของโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองได้ด้วยค่ะ ดังนั้นขอให้ทุกท่านลองเช็คตัวเองดูว่า ถ้าเราไม่มีโรคหัวใจหรือโรคหลอดเลือดอะไรนี้ก็สามารถหยุดยาลดไขมันได้ค่ะ โดยไม่จำเป็นต้องรับประทานยาลดไขมันไปตลอดชีวิตค่ะ ดีใจด้วยนะคะ และแต่ทั้งนี้ต้องคอยติดตามอาการไปด้วย ทุกสามเดือน หกเดือน อย่างที่กล่าวมาแล้วด้วยนะคะ และถ้าเป็นโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดต่างๆ ก็ไม่สามารถหยุดยาลดไขมันค่ะ สรุปค่ะ นี่คือสี่เรื่องที่ควรต้องรู้เกี่ยวกับยาลดไขมันในเส้นเลือดค่ะ สรุปค่ะ ข้อหนึ่ง ยาลดไขมันไม่ทำให้ไตเสื่อม ข้อสอง ยาลดไขมันป้องกันโรคหัวใจได้ ข้อสาม ยาลดไขมันมีผลข้างเคียงคือปวดกล้ามเนื้อ เราสามารถหยุดยาหรือปรับเปลี่ยนยาได้ค่ะ ข้อสี่ เราสามารถหยุดยาลดไขมันได้ เมื่อไขมันในเลือดของเราลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติ ยกเว้นคนเป็นโรคหัวใจ โรคเส้นเลือดสมองเท่านั้นที่ไม่อาจหยุดยาลดไขมันได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม เรื่องวันนี้คือ เรื่องที่หลายท่านยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับยาลดไขมันในเส้นเลือด นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าท่านเข้าใจมากขึ้นแล้ว จึงไม่ต้องกังวล รับประทานยาชนิดนี้ไม่ได้อันตรายอย่างที่คิด เราสามารถรับประทานยาตามคุณหมอสั่งมาได้เลยค่ะ และต้องไม่ลืมควบคุมอาหารออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ก็จะช่วยให้ ร่างกายแข็งแรง และไขมันในเลือดไม่สูงค่ะ ท้ายนี้ เรื่องนี้ หวังเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ต่อตัวท่านเอง และคนที่ท่านรัก อย่าลืมบอกต่อ ส่งต่อ ให้คนที่ท่านรัก ทราบด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพที่ดี สุขภาพแข็งแรง อยู่อย่างมีความสุขกาย สุขใจ ตลอดไปค่ะ สาธุ
และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ